Ik wil ook nog eentje.
ดำหน่อไม้
Ah, ah, ah. Ik schommelen.
Schommelen.
En dan, oma, wil jij mij dansen gaan draaien? Nog een keer kijken?
ย่า
Nee.
ร้านว่า The Evenaar in Breda นะคะทุกคน
Is hier. Mag ik een bloemetje voor oma geven? Yay! Papa, als je naar de dokter gaat, dan gaat de dokter met een hamertje. Dat doet dat.
Wat is er? Deze?
Maar waar kan je dat achter zien? Ik zie alleen maar achter.
Zachtjes, nee, nee. Zachtjes. Maar deze kant, Kiesje? Nee.
Die ook zeven zitten.
Ja. Kom papa. Kom papa. Ja? Ja, op jouw tillen?
Hoe heet de markt?
Weet ik.
เรากำลังเดินทางไปที่ตลาดนะคะ แต่แต่จำชื่อไม่ได้ชื่อตลาดอะไรไม่รู้เห็นคุณย่าบอกว่าไม่ได้มาสองปีแล้วนะคะ แกก็เลยอยากจะมาดู เราก็เลยพากันมาที่นี่นะคะ มินไม่แน่ใจว่ามินเคยไปหรือยังนะตลาดตรงนี้ น่าจะยังไม่เคยไป เดี๋ยวจะอัปเดตตอนที่เราถึงแล้วนะคะ
สรุปก็คือไปไม่ถึงตลาดนะคะทุกคน เพราะว่าไม่มีที่จอดรถคือวนหลายรอบมากนะคะ แล้วคนก็เยอะมากๆนะคะสองข้างทางนะคะ เพราะตลาดที่เนี่ยจะมีแค่หนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้นนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมินจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมนะคะ
Ik schommelen.
Schommelen.
En dan, oma, wil jij mij dansen gaan draaien? Dan ga ik zo super hard draaien.
Oh ja. En word je dan niet dronken?
Nee hoor, ik heb dat ook op school gedaan.
Naartoe?
Rechtsaf.
Rechtsaf.
Dit is rechtsaf. Ik ga snel op de stoep.
Kijk uit, hè?
Nog een keer kijken.
Ja,
Ja.
Nee, niemand.
heel goed zie je dit.
เราจะไปร้านอาหารจีนนะคะ วันนี้คุณย่าสั่งอาหารจีนนะคะ ไม่ทำกับข้าวนะคะ
Ja, ik geloof je wel.
<laughs>
Voor. Het is geen elektrische auto, want die hoor je niet meer, hè?
Nee.
Bijna niet.
ได้มาแล้วนะคะ โอ้ย Het is zwaar. <laughs>
Veel eten.
Ja, veel eten.
หนักเกิน
Ja.
Die, die is Ramses. Rice. อันนี้แกะผัดพริกเขาเรียกว่าอะไรอะผัด ผัดเผ็ดแกะเนื้อแกะหรือเปล่า นาซีแบบอ่ะ wat is het? นี่พูดปะปะยุงให้
Goeie.
ปะยุงให้ Ja. Je vuur.
Is er een
Ja, is niet der.
Misschien moet een stuk heet.
Hm, alsjeblieft.
Oh, een champignonnetje erin. Denk ik.
Wat is het?
Ja, vork gevonden. Dit is het gat, denk ik.
Daar is mijn lumpiaatje dus verbleven.
Ook gewoon een pakje. Oh, het is al bijna je duim, hè? <laughs>
Oh ja. Misschien zijn ze
Ja.
Doei doei!
Doei! Doei!
Doei!
Dag lieverd! Tot volgende week!
Judith, Judith, gauw, gauw nog één knuffel.
Ik wil ook nog eentje.
Rennen.
<laughs> Dag lieverd. Hey, kijk uit hè, met oversteken.
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไป ซื้อของเข้าบ้านนะคะ เราจะไปร้านเอเชีย ชื่อร้านอะไรมินก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่เบรดานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปที่ร้านอาหารปลาของป๊าป๊านะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปที่ tuincentrum นะคะ ก็คือจะเป็นร้านพวกขายต้นไม้ ตกแต่งตกแต่งบ้านตกแต่งสวนประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
Doet het raam
Raam dicht, Chris.
Waarom raam dicht?
Nou, omdat we hier op...
Mooi hè?
Ja.
Dit was mooi.
Ja.
ตอนนี้เราแวะปั๊มนะคะ เพราะว่าเราจะจอดซื้อกาแฟกันนะคะ ทุกคน ปั๊มน้ำมันฮอลแลนด์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราต้องเติมเองนะคะ ไม่มี ไม่มีพนักงานปั๊มเติมให้นะคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ
Denk ik lekker chocoladecakejes in de auto. Weg. <laughs> Nam nam. Geeft niet hoor. Eet maar lekker op.
Enjoy your moment.
Papa op de gang.
ถึงแล้วนะคะ ชื่อร้านว่า The Evenaar in Breda นะคะ ทุกคน ก็จะมีของเอเชียแบบนี้นะคะ ของตกแต่งบ้านนะคะ ทุกคนก็ลองเข้ามาชมดูได้นะคะ
Nee, die niet die groot. Niet met hartjes uit. Mag ik kijken? Kijk hier met rood.
Papa, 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 Papa. Papa. Papa.
เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ไปต่อกันที่ร้านขายอาหารปลาเลยค่ะ ติดไฟแดงนะจ๊ะ
Mama,
อย่า
wat is varkentje?
Weet ik niet, is hij niet op de grond gevallen?
Nee.
เราตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ มินก็นั่งรอแฟนอยู่บนรถนะคะ เพราะว่าฝนตกดูสิคะ
Kijk uit.
เก๊ก
Mama,
อย่า
mag die?
เวลอะไรกันดิ
Nee, die is van mij.
อันนี้ฟเคสเนี่ย
Nee, die is...
ออกมาออกมาเราก็นั่งรอป๊าป๊าอยู่บนรถนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าไปซื้ออาหารปลาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะแวะไปที่ร้านขายดอกไม้นะคะ ที่ฮอลแลนด์ก็จะเรียกว่าเทรน
Voor mij leg ik daar.
tuincentrum นะคะ มันจะเป็นร้านขายพวกดอกไม้ของตกแต่งบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็บ้านแล้วก็สวน เออ พูดง่ายๆก็คือบ้านแล้วก็สวนนะคะ เดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะคะ Hey kinderen Judith Kiesje Zwaai Doei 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 Kiesje Judith
Doei doei.
Doei doei dag ฝนตกอีก แล้วที่ฮอลแลนด์
Mama, ik maakt hem kapot.
นี่ก็พูดมากันเนาะ
Dank je.
อาทิตย์นี้ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะทุกคน
Mag ik een bloemetje voor oma geven? Yay! Mama, mag ik een bloemetje voor oma geven?
นี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ tuincentrum ที่เบด้านะคะทุกคนไอ้ Die is echt oder nep?
Ja, is er echt. Wat voor iets wil je? Wil je zoiets als dit?
Ja.
Ja?
Ja.